Test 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 ยักษ์คุยักษ์ใจดี
ท่านคณะกรรมการพร้อมนะคะ ผู้เข้าประกวดพร้อมนะคะ
พร้อมครับ
เริ่มจับเวลาค่ะ
บัดนี้หมู่เฮาเรายักษ์คุได้มาทำหน้าที่ปกปักรักษาดินแดนอันศักดิ์สิทธิ์และชาวจังหวัดอำนาจเจริญให้ปลอดภัยจากสิ่งชั่วร้ายทั้งเบิดด้วย สาธุ สาธุ ยาเสพติดพิษร้ายทำลายทั่ว
ชั่วชั่วเป็นบาป
ทุกหย่อมหญ้ามียาบ้ามหาภัย
คนรุ่นใหม่ต้องร่วมต้านการเสพยา
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่คุมประพฤติอำนาจเจริญ รวมใจเป็นหนึ่ง ไม่พึ่งยาเสพติด พื้นที่อันศักดิ์สิทธิ์ประดิษฐานพระมงคลมิ่งเมืองจ้า
กระผมปีวีสุดโศกประธานชมรมครับ
ดิฉันภาวิกาเศรษฐาวงศ์รองประธานชมรมค่ะ
ดิฉันจันทาพรทองเลิศเลขานุการชมรมค่ะ
และดิฉันนางสาวพุทธิดาทิวพลเหรัญยิกค่ะ
พวกเราคือ
คณะกรรมการชมรม TO BE NUMBER ONE สำนักงานคุมประพฤติจังหวัดอำนาจเจริญ
ท่านที่เคารพทุกท่านครับ ด้วยพระมหากรุณาธิคุณอันยิ่งใหญ่ขององค์ประธาน TO BE NUMBER ONE ที่มีต่อเยาวชนคนไทยในวันนี้ พวกเราจึงกล้าประกาศในความภาคภูมิใจที่ว่า
พวกเราเป็นหนึ่งโดยไม่พึ่งยาเสพติด
จากพื้นที่อันศักดิ์สิทธิ์ประดิษฐานพระมงคลมิ่งเมือง พวกเราเห็นว่าไม่ควรมียาเสพติดเข้ามาพื้นที่แห่งนี้ทว่าสภาพภูมิประเทศจังหวัดอำนาจเจริญ มีเพียงอำเภอชานุมานซึ่งมีรอยต่อกับประเทศลาว มีเพียงแม่น้ำโขงของกั้น แต่ไม่อาจสกัดกั้นการลักลอบขนยาเสพติดได้ นอกจากภูมิคุ้มกันที่ดี และเป็นหน้าที่ทำกำแพงแห่งศีลธรรมค่ะ
ศีลธรรม
พวกเราชมรม TO BE NUMBER ONE สำนักงานคุมประพฤติอำนาจเจริญ กรมคุมประพฤติกระทรวงยุติธรรม ได้ตระหนักถึงโครงการชมโครงการรณรงค์ป้องกันแก้ไขปัญหายาเสพติด จึงได้น้อมนำพระราชดำรัสทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี มาจัดตั้งชมรม TO BE NUMBER ONE เพื่อปกป้องเยาวชน ชาวจังหวัดอำนาจเจริญ ให้ห่างไกลยาเสพติด ปัจจุบันมีสมาชิกทั้งหมด หนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบเก้า คนค่ะ
ปัจจุบันชมรมของเราตั้งอยู่ที่อาคารอเนกประสงค์สำนักงานคุมประพฤติจังหวัดอำนาจเจริญ เหมาะแก่การมองเห็นได้ชัดเจน และเอื้อต่อการทำกิจกรรม อย่างมีประสิทธิภาพ และ
และกอที่สามกอกิจกรรมชมรมของเราได้จัดกิจกรรมที่สร้างสรรค์เพื่อ เพื่อป้องกันไม่ให้สมาชิกกลับไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดได้อีก ภายใต้ สาม ยุทธศาสตร์หลักคือ
อีกทั้งยังมีคณะกรรมการดำเนินฝ่ายงาน เจ็ดฝ่าย และมีคณะกรรมการทั้งหมด เจ็ด คน มีคำสั่งและแต่งตั้งโครงสร้างชัดเจนทุกปี พวกเรา พร้อมจะเสียสละทำหน้าที่ด้วยหัวใจ เพื่อแก้ปัญหาและทำยุ
ค่ะ และยังมีการประชาสัมพันธ์ในงานจัดนิทรรศการวันต่อต้านยาเสพติดโลก ตามสถานศึกษาและหน่วยงานต่างๆ ในวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายนของทุกปี มีการประชาสัมพันธ์ผ่านสื่อ ชมรม To Be Number One วิทยุกระจายเสียง อีกทั้งยังใส่เสื้อชมรมในทุกวันพฤหัสบดี และแสดงสัญลักษณ์ To Be Number One ในทุกๆกิจกรรม
นอกจากนี้ชมรมของเรายังมีการจัดทำบัญชี รายรับรายจ่ายโดยมีเฮรัญญิกเป็นผู้จัดทำและส่งมอบให้ และส่งมอบให้ฝ่ายการเงินของคุมประพฤติจังหวัดอำนาจเจริญ เป็นผู้เก็บรักษาสมุดบัญชี และตรวจสอบความถูกต้อง
และกอที่สามกอกิจกรรมชมรมของเราได้จัดกิจกรรมที่สร้างสรรค์เพื่อสร้างภูมิคุ้มกันทางจิตใจ และป้องกันไม่ให้สมาชิกกลับไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดได้อีกภายใต้ สาม ยุทธศาสตร์หลักดังนี้
ยุทธศาสตร์ที่หนึ่ง การปลุกการปลุกจิตสำนึก เอื้อเฟื้อ เอื้อ เอื้อต่อการรณรงค์แก้ปัญหายาเสพติด เรามีกิจกรรมเน้นๆอยู่ สิบห้า กิจกรรม
ป๊าด
ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรม ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรม ในความดูแลของสำนักงานคุมประพฤติจังหวัดอำนาจเจริญ และผู้มีความสนใจทั่วไปค่ะ
และชมรมของเรายังมีความภาคภูมิใจที่ได้รับโอกาสเข้าร่วมประกวดกิจกรรมเดินแบบผ้าไทยการกุศล เพื่ออนุรักษ์ผ้าไทยในงานประเพณี ยี่สิบสอง จังหวัดอำนาจเจริญได้รับรางวัลขวัญใจช่างภาพและรางวัลขวัญใจประชาชนอีกด้วย
ยุทธศาสตร์ที่สอง การเสริมสร้างภูมิคุ้มกันทางจิตใจให้แก่ผู้กระทำผิดและเยาวชน พวกเราร่วมกันทำกิจกรรมบำเพ็ญสาธารณประโยชน์ยุติธรรมจิตอาสา เพื่อและนำสมาชิกเข้าร่วมบริจาคโลหิต เพื่อสร้างความภาคภูมิใจและยอมรับของสังคม
และกิจกรรมชมรมเพื่อนช่วยเพื่อนใครติดยายกมือขึ้น
เลิกแล้วเลิกแล้ว
อ๋อเลิกแล้ว พอได้เข้า ค่ายปรับเปลี่ยนพฤติกรรมมีถึงปีละห้ารุ่น มีทั้งการปฐมนิเทศการอบรมธรรมะการพัฒนาทักษะชีวิตการสร้างแรงจูงใจในการประกอบอาชีพ การอบรมให้ความรู้ป้องกันการเสพซ้ำการสร้างและพัฒนาเครือข่าย เพื่อป้องกันและแก้ปัญหายาเสพติดแบบบูรณาการ
บูรณาการ
ยุทธศาสตร์ที่ สาม การสร้างปัญหาและแก้ปัญหายาเสพติด ชมรมเรา ชมรมเรามี ขออภัยค่ะ
และชมรมของเรายังมีความภาคภูมิใจเป็นอย่างยิ่ง ที่สมาชิกชมรม To Be Number One สำนักงานคุมประพฤติจังหวัดอำนาจเจริญ นายเบญจรงค์สมการ เลขานุการรุ่นที่ผ่านมา ได้ร่วมรับเสด็จทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี และติดตามผลการดำเนินงานของจังหวัดสำนัก ของจังหวัดอำนาจเจริญอีกด้วยค่ะ
และในโอกาสนี้ชมรมของเราขอขอบพระคุณจังหวัดอำนาจเจริญนำโดยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดอำนาจเจริญ ท่านนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดอำนาจเจริญ และผู้อำนวยการสำนักงานคุมประพฤติจังหวัดอำนาจเจริญ ที่ให้การสนับสนุนการเข้าร่วมประกวดในครั้งนี้กระผมในฐานะประธานชมรมมีความภาคภูมิใจ ที่ได้รับความไว้วางใจจากเพื่อนสมาชิก ให้เป็นผู้นำในการขับเคลื่อนชมรมมาในครั้งนี้ครับ
ดิฉันรองประธานชมรมมีความภาคภูมิใจที่ได้รับการทำงานโครงการสร้างงานสร้างคนคืนคนดีสู่สังคมของคุมประพฤติค่ะ
ดิฉันในฐานะเลขานุการมีความภาคภูมิใจที่ได้เข้าร่วมโครงการสร้างงานสร้างอาชีพ คืนคนดีสู่สังคมของกรมคุมประพฤติเช่นกันค่ะ
และดิฉันในฐานะกรรมการชมรมมีความภาคภูมิใจเป็นอย่างยิ่งที่มีโอกาส ขับเคลื่อนชมรมให้มีความยั่งยืนตลอดไปค่ะ
พวกเรา ชมรม To Be Number One สำนักงานคุมประพฤติจังหวัดอำนาจเจริญ
ขอสัญญาว่ารวมกันเป็นหนึ่ง โดยไม่พึ่งยาเสพติด ปรับวิธีคิดชีวิตเปลี่ยน เพื่อคืนคนดีสู่สังคม ขอบคุณค่ะ